ยังอ่ะ เอ้าผู้ใหญ่ โอ้ เดี๋ยวเอากล้องลงมาหน่อยเนาะ เออ ขาอยู่ในกระเป๋าไหม
โอ้นี่อยู่นี่ครับ
กดแล้วยังกดแล้ว โอ้เนี่ยว่า ขี่รถ ก็เลยแวะมา นี่ก็ทำนาปังบ่ครับเนี่ย อันนี้กินอะไรครับกินปลา
กล้าเลยเนาะ
เผาโอ้เอาเลยครับตามสบาย
ตามสบายอะไร
นึกว่าสูบสระวะครับเนี่ย
เห็นไปอย่างนี้ ไม่กล้าขึ้น
<laughs>
นี่แหละผม
อันนี้นาผู้ใหญ่บ่ครับ ทั้งหมดเลยนะ โอ้ ที่นาปังทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ เนี่ยผมถ่ายคอนเทนต์เอาไว้ไปลงช่องผมอย่าลืมเข้าไปกดติดตามผมไปดูด้วยนะ ผู้ใหญ่ต้องไปดูด้วยจะได้รู้ว่าอยู่ช่องไหน เนี่ยกล้องถ่ายเรียบร้อยแล้วเป็นหลักฐานแล้วนี่ เห็นแต่เด็กน้อยไปนั่งเต็มเลยในป่าหัวลิงเนี่ย พวกเด็กนักเรียนพวกอะไรนะครับขี่ไปดูเมื่อกี้
ตามแผนอย่างนั้น พวกนั้นมันชอบอย่างนั้นนี่มันลึกๆมันชอบมาวุ่นวายแต่กับ
ครับ
ลุงผมตรงนี้เดี๋ยววันไหน วันไหน
อัน
มอง
อะไรตรงนี้
รั่วมาเดือดร้อน
เดี๋ยวบ้านเตี้ยงอยู่ของมันเยอะแยะ
เออเยอะครับไม่ไอตัวนี้ถนนนี่มันล้อมหากันหมดเลยป่ะไปถึงบ้านกลางของเลยใช่ไหมครับ
โอ้หมดเลย
อ๋อเป็นวงกลมเลยกี่กิโลครับนี่
โอ้
700กว่ามั้งที่เขาพูด
700กิโลนะ ห่วย
โห
<laughs> มันไกลนะครับ
ทั้งหมด รวมทั้งหมดเลย
700กิโลนี่คือมันไป
100 ไร่หรือเปล่าครับ
ภาคใต้เลยนะ
700 โลคิดมาเลยนั่งรถ2
700ไร่หรือเปล่า
วัน
<laughs>
นับไปแล้ว
40 โลครับเรา
40-50 กิโลไหม เนาะ
มาเดียวเอง
รอบนี้ก็
40-50 กิโล
20ไม่ถึงหรอก40น่าจะประมาณนั้น
เดี๋ยวจะได้ถ้าทำดีๆจะลองวิ่งสักรอบหนึ่งเนาะ
ไม่
ผมวิ่งทุกวัน
พูดไปที่เขาพูดคำว่า70
จริงเหรอ
โล
ผู้ใหญ่วิ่งครบรอบไหมนี่
โอ้โหมาจากบ้านเนี่ย วิ่งมาถึงตรงนี้ลงดูนาก็
อ๋อไม่นี่รอบใหญ่รอบใหญ่เลยนะ นี่ก็วิ่งรอบใหญ่
มีควายที่ควายเยอะด้วย
อ่ะไหนล่ะ
<laughs> เอาเลยครับเลยครับ น้องก็ไม่ดื่มผมก็ไม่ดื่มอันนี้ไม่ได้พูดเล่นเรื่องจริงนะครับเนี่ยผู้ใหญ่
เรื่องจริงแต่ผมก็ชอบอย่างนี้สไตล์ผม
เนาะ ลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ
ชอบอย่างนี้มาจากอำเภอ มาก็เรียนอำเภอก็
นึกว่าวัยรุ่นที่ไหนวะรวมกลุ่ม <laughs>
ขับรถออกมาหลานกวนด้วย
อันนี้ไม่ใช้โซลาร์เซลล์เหรอครับ สูบเอา อ๋อ นี่น้องเขาเจาะบาดาลทำโซลาร์เซลล์ได้นะ ถ้าอยากติดโซลาร์เซลล์ให้น้องมาติดให้
เดี๋ยวจะให้มันอันนี้ก่อน
เออผมเห็นบางบ้านเขาติดโซลาร์เซลล์แล้วเขามันก็ปั่นทั้งคืนนะครับ
ให้มัน ผมทำถนนหัวนาผมก่อนผมไปอยู่ที่นี่วุ่นวาย
โอ้เราจะไปอยู่ไหนเขามาอยู่ที่นี่
โอ้โน่นไปอยู่ที่นานั่นนี่
อืม
แถววัดมะขาม
อ๋อ
อยู่
อัน
ติดกับพระอาจารย์
นี้แมคโครของกรมชลใช่ไหมครับนี่
ไม่ใช่อันนี้ของผู้รับเหมา
ไม่ยากเดี๋ยว
บอก
ดูก่อนเดี๋ยวโทรกลับไปบอกเดี๋ยวจะให้ ทีมงานมือสอง
<laughs> ใช่ไหมเบอร์สอง
โจดตั้งแต่หน้าบ้านผู้ใหญ่เลยมาทุกที่เลยไปทิ้งนู่นเลย
<laughs> อืม
คือไม่ต้องเอาไปบ้าน
<laughs>
ไม่ต้องเอาไปบ้านเอามาแบบเอายกเครื่องยกอะไรมาเลยเอามาเรามาวางกินอยู่นี่เลย
อืม
กินแบบกินอย่างนี้ไม่ต้องไปปูเสือปูอะไรมันลำบาก
<laughs>
เอาเหมาวานที่ว่าจะไปนาก็เอาเหมาวานแล้วไปเจอ
ครับ
ต่อไม้ สองรอบโอ้ไม่ไหวแล้วขี้เกียจมุดน้ำป่ะ
อืม ลึกไหมครับนี่
ลึกแล้ว เอา
ด้าน
มาให้ผมคิดทำไมกระดาษ
อันนี้มาสูบน้ำกันเปล่าครับเนี่ย
ไหน
นี่ทีมงานเยอะๆนี่
นี่เอาตอน
เครื่องสูบก็ติดอยู่เลย
แต่ยังไม่ได้ใจตั้งเลย
อ๋อ นึกว่าวางแผนอะไรกันหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ
เดินมาเล่น
อ๋อ ไปแล้วครับพี่ผู้ใหญ่เดี๋ยวผมเอาตัวต่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
วนมาดูวัยรุ่นกันเลยวนมาทางนี้ต่อ
ไปถึงมุม ที่มีทางลงตรงนั้นน่ะบ้านผมพอดีก็ได้ลงตะทูอยู่นั่น
อ๋อ
ใครอยาก กินก็ลงไป ไปเอาคนนั้น
เออเดี๋ยววันจะได้ไปอุดหนุนครับเดี๋ยวแวะๆดูก่อน
นี่ทีมงานทำประตูมานั่งอยู่นี่
<laughs> ปลาทูนึ่งหรือปลาทูสดนี่ ปลาทูนึ่งวะ
ทั้งเต็มก็มีทั้ง
แล้วทำไมผู้ใหญ่ทำธุรกิจเยอะต้องตรวจสอบมั้ยนี่มีทั้งธุรกิจโรงมีทั้งปลาทูมี
ปัญหาเลยนี่
<laughs> ทำหลายอย่างเกินเนาะ ไปเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หมอกบ่นี่ อันนี้ปกติมันหมอกหรือควันครับนี่ ขาวๆนี่
ควันแน่นี่ มาจากไหนเนาะ
ไม่ใช่หมอกเนาะ
ใครวาง
นึกว่าเป็นหมอกนะ
มีอะไรคือฝันจะได้ช่วยเขา
อืม
ไม่ใช่มอง
เมื่อกี้ขี่มาก็ไม่มีเนาะ
เป็นแบบนี้
เผาถ่าน
เขาอันนี้ต้นไม้มันของชาวบ้านตรงนี้
อืม
ได้กับเขา
ในส่วนที่ขึ้นตะโกนตรงไหนพี่
นี่ไง
นี่ใช่ไหม นี่บอกข้างๆนี่เลย
นี่ครับ
ทำไมมันหลอกผมแบกไม้ขึ้นจากสระผมเดียว
นี่
โอ้ย
<laughs>
ตอนนี้อะไรกัน เพราะว่าเดี๋ยวที่ทางระวังซ้ายอย่าบอก
รู้เหมือนกันเลย
ระวังซ้าย
ผมขับรถผ่านเนี่ย เราทำที่กันช่วยกันแบกไม้
โอ้ยมีอะไรกันอยู่
ตรงนี้เนี่ย
สระอยู่สองสระ
โอ้เรา
เป็นกันเอง
นี่ก็พี่มาคุมเลือกตั้ง อยู่ไหนนี่แหละ
ไม่เปิดอะไร
มาฐานผู้ใหญ่เลย2 ปีอยู่สองที่เลยเอ้ย2 ปีสองรอบสิ พี่มาคุมนี่สองรอบเลย ต่างจากมารอบนี้รอบแรกก็มาแบบโดยไม่ได้นัดหมาย เป็นกันเอง แกไม่ได้หักตังค์สักบาทเลยนะเลี้ยงข้าวฟรีด้วย พี่ก็เลยเลี้ยงกาแฟแค่คืน ไปแล้วครับ โอ้ยตานี่ก็พูดเวอร์นะ700 กิโลมันจะวิ่งยังไงถึงเนี่ย
ไกลกรุงเทพอีก้
โอ 700 กิโลนี่ไปกลับเลยเนี่ย วิ่งยังไงกี่วันเนี่ยจะวิ่งเสร็จเรา
30
เนาะ เดี๋ยวแม่40เอ้า